ดูความชำนาญนะครับเนี่ย สุดยอดเลยครับ เจ้าของสวนขึ้นเองเลยครับเนี่ย ดูความสูงนะครับ ของต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นนี้น่าจะ20-30 ปีแล้วครับ ดูความสูงนะครับ ผมแหงนจนปวดคอแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ จะเอาไม้ขึ้นไปด้วยครับ ไปสอยทุเรียนที่มันอยู่ไกลๆครับ เอามือเอื้อมไม่ถึงครับ ไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ ดูสิครับ คนอยู่นะครับ คนนู่นนะครับ โอ้โห คนมองจะไม่เห็นนะครับ นู่นนะครับ คน ดูความสูงครับ นี่นะครับ จากต้นขึ้น <laughs> ดูความสูงของต้นนะครับ นี่แหละครับ เจ้าของสวนครับ ขึ้นเองขายเองครับ เจ้าของสวนเงินล้านครับเนี่ย ดูสิครับ ต้องความชำนาญสูงนะครับ นู่น ปลายนู่นเลยนะครับ ดูนะครับ ผมจะซูมไปหน่อยครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ซูมแล้วครับ สุดยอดแล้วครับเนี่ย ดูนู่นนะครับ เลยครับ ลงมาเลย มาแล้วครับ ตกหนึ่งลูกครับผม ขนาดซูมยังสูงนะครับ สูงมากเลยครับต้นเนี้ย นี่นะครับ ทุเรียนบนเขาครับ นี่นะครับ ความสูง มองแทบจะไม่เห็นคนเลยครับ เนี่ย ซูม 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 นี่ครับ มือขึ้นทุเรียน เป็นทั้งเจ้าของทั้งคนขึ้นครับ ผมยังไม่กล้าขึ้นนะครับเนี่ย อันนี้ผมอยู่บนดอยนะครับ ถ่ายความสูงดูครับ มาแล้วครับ ที่ไกลๆมือก็ต้องเอาไม้สอยครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ อันตรายครับ ดูสิครับได้แล้ว ร่วงแล้วครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตกร่วงแล้วครับ สูงมากเลยครับผม สูงสูง ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นได้นะครับ อย่างเงี้ย ผมขึ้นไม่ไหวครับ ถ้าใกล้มือก็เอามือ ตัดได้นะครับ ถ้าไกลๆก็ต้องเอาไม้สอยนะครับ นี่เห็นไหมครับ กำลังเอาไม้สอยครับเนี่ย ลงมาแล้วครับร่วงมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ลงมาแล้วครับ มาแล้วครับ ร่วงแล้วครับ ลูกที่สามลูกที่สี่แล้วครับ มาแล้วครับ ลูกที่ห้า ต้องซูมนะครับ ขนาดซูมยังไม่ค่อยเห็นนี่นะครับร่วงมาแล้วนะครับ ต้องเอาไม้สอยนะครับที่ไกลๆเนี่ย ร่วงแล้วครับ นี่นะครับ นี่ นี่ กล้องจับไม่ทันเลยครับ ไปแล้วครับ นู่นนะครับ ลงไปนู่นแล้ว โอ้โห แตกกระจายเลยครับ ลูกนั้น นี่นะครับ ดูความสูงนะครับ ดูความสูงนะครับ จากพื้นดินขนาดนี้ซูมนะครับนี่เห็นไหมครับ สูงสูงมากเลยครับ นี่นะครับ คนอยู่ข้างบนนั่นนะครับ มาแล้วครับ ร่วงลงมาแล้วครับ สอยร่วงลงมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห หลังจากสอยแล้วก็ลงมาแล้วครับ ดูสไปเดอร์แมนนะครับ ลงมาแล้ว จัดการเองหมดครับส่วนนี้
เออนี่ไง
กลางต้นแล้วครับ
นี่บ่
เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ขึ้นต้นไม้นะต้อง ความสุดยอดเลยครับ ต้องกำลังแขนกำลังขาต้องดีนะครับ ต้องคนชำนาญเท่านั้นที่จะขึ้นได้นะ ไม่งั้นอันตรายเพราะมันสูงมากครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะสอยลูกนี้กันนะครับนี่ นี่นะ นี่ครับ มาครับ นี่นะครับ
คุณแม่ไอ้นี่ถึงบ่
ถึง
เนี่ยทั้งนี้ก็
มาเลยครับจาน ครับสไปเดอร์แมนลงมาแล้วครับ ปีนตึกไว้ ข้างบนนะครับ ลงมาสู่พื้นดินแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาเก็บกันนะครับ นี่ครับทุเรียน ลงไป หลังจากที่ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข่งมาใส่ นี่นะครับ ตกไปทั่วเลย เดี๋ยวเก็บกอง ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ตกลงห้วยข้างล่างก็มีนะครับ เมื่อกี้ ต้องหาเอาครับ ต้องหาเก็บ มากองรวมกันครับนี่ อันนี้เป็นพื้นเมืองนะครับ ตัดสัก 2-3 วันก็สุกครับนี่ เดี๋ยวเราก็หามากองไว้นะครับ ลูกไม่ใหญ่นะพื้นเมือง ตกลงนู้นก็มีนะครับ นี่เราทางตามไหล่เขานะครับ ไปสวนข้างในนะครับ เอารถ ทำทางเป็นทางแค่ทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถยนต์จะเข้ามาไม่ถึงสวนนะครับ นู่นนะครับ ตกไปนู่นก็มีนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่นะฮะ ตรงนั้นเป็นห้วยลงไปนะฮะ ห้วยลึกนะฮะนี่ เดี๋ยวเราจะ ลงไปหาข้างล่างนู่นนะครับ นี่ต้นนี้เพิ่งปลูกใหม่นะครับ นู่นนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นเขานะครับ ชันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ลูกหนึ่งนะครับ ซูมนี่นะครับ นี่เราต้องให้พ่อเลี้ยงไปเอานะครับเนี่ย ดู <laughs> ดู โอเคเขาอยู่ข้างล่างครับ <laughs> มาแล้ว <laughs>
ทำไม่จ่ายเลย
เดี๋ยวเพื่อนกำลังมาแล้วครับ ขี่มอไซค์ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ บนเขาสูงมากนะฮะต้องใช้ รถนี่นะครับ ยอดนิยมเลยนะครับ มาละ ขี่มาแล้วนะครับ ดูเหมือนไม่สูงนะครับ แต่สูงนะฮะอยู่บนเขานะ ทุบทุเรียน นะฮะได้ละ นี่นะครับเขาตัดมากองไว้ตรงนี้นะครับ นี่แน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับเนี่ย เดี๋ยวมีอีกนะครับเซียนตัดทุเรียน
เดี๋ยว
รถนี่แน่นอนเลยนะครับเนี่ยคันนี้ ต้องใช้ตัวนี้อย่างเดียวซูซูกิอากิล่า ไปแล้วนะครับ ทุเรียนของเรา นี่นะครับ ค่อยๆไหลลงไปนะครับ ข้างล่างเป็นเหวครับ นี่นะครับที่ผมยืนอยู่สูงนะครับเนี่ย นู่นนะครับ กว่าจะได้มานะครับ นี่นะครับชันนะครับเนี่ย ไปนู่นแล้ว นี่แหละครับการขนส่งทุเรียนของเรา